สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋น้ำล้ำหน้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมีบอลดีๆคู่ไหนมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆบ้าง ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับนู๋น้ำด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 5 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ก่อนจะไปฟังเนื้อหาดีๆกันวันนี้นะคะ นู๋น้ำจะมาสรุปคู่ที่นู๋น้ำให้ไว้เมื่อวานก่อนนะคะ และคู่ที่นู๋น้ำให้ไว้เมื่อวานก็จะเป็นคู่อิสตันบูลบูยูเชคนะคะ พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ คู่นี้นะคะ นู๋น้ำได้ฟันธงไปที่ทางฝั่งของ ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ และผลการแข่งขันที่ออกมาคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พ่ายให้กับอิสตันบูลไปด้วยสกอร์2-1 ค่ะ และคู่ที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่อาร์เซนอลพบกับโมค่ะ คู่นี้เตะกันเวลาตี 3ของค่ำคืนนี้นะคะ อาร์เซนอล ฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมาบุกไปเอาชนะเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์0-1 ส่งผลให้หลังจากลงแข่งไปแล้วทั้งหมด 7 นัด สามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 4 นัด และแพ้ไป 3 นัด เก็บไปได้ 12 แต้ม รั้งอันดับ 9 ของลีก พรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ในขณะนี้ ส่วนผลงานในบ้าน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเอาชนะผู้มาเยือนไปได้ 4 เกม และแพ้ไป 1 เกม ซึ่งเป็นผลงานในบ้านที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างโมนะคะ สถานการณ์ในลีกของพวกเขาตอนนี้หลังจากลงสนามไปแล้วทั้งหมด 23 นัด พวกเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ 15 นัด เสมอ 1 และแพ้ 7 นัดค่ะ เก็บไปได้ทั้งหมด 46 แต้ม ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมาบุกไปเอาชนะเจ้าบ้านอย่างเอ็มจอห์นดาเลนด้วยสกอร์ 1-3 ส่วนผลงานการเล่น 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการเก็บชัยชนะนอกบ้านไปได้ทั้งหมด 3 เกมเสมอ 1 และแพ้ 1 ซึ่งเป็นผลงานนอกบ้านที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเปิดมาที่อาร์เซนอลต่อลูกครึ่งควบ 2 ค่ะ ผลงานของทั้งสองทีมในรายการนี้นะคะ ถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่เลยค่ะ โดยหลังจากลงแข่งไปแล้วทั้งหมด 2 นัด แต่ถ้าวัดจากประสบการณ์ของนักเตะแต่ละทีมนะคะ แต่ละตำแหน่งยังคงเป็นฝ่ายเจ้าบ้านที่ดูเหนือกว่าอยู่พอสมควรนะคะ เกมนี้นะคะ ราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ค่อนข้างสูงเลยค่ะ แต่ยังคงมั่นใจในเกมรุกของพวกเขานะคะ ว่ามีดีพอที่จะยิงทะลุแต้มต่อที่เปิดออกมาได้ นู๋น้ำจึงขอเลือกฟันธงไปที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลค่ะเพื่อนๆ ก่อนจะจบคลิปกันในวันนี้นะคะ นู๋น้ำมีโปรโมชั่นดีๆ อยากจะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ที่ LINE @vipbiz789 นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆสมัครสมาชิกใหม่วันนี้และแจ้งว่านู๋น้ำเป็นผู้แนะนำมานะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัสฟรี 100% เลยค่ะ หรือหากเพื่อนๆสงสัยอะไรนะคะ หรืออยากได้ทีเด็ดบอล VIP สามารถแอดไลน์มาคุยกับนู๋น้ำ ได้ที่ ID นู๋น้ำ_789 นะคะ หรือทาง Facebook นู๋น้ำล้ำหน้าก็ได้นะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะ นู๋น้ำคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ